สุดท้ายเขาต้องยอมรับค่ะ ว่าเวลาไม่มีคุณเนี่ยมันทุกข์ใจขนาดไหน เขาต้องยอมรับความเป็นจริงปะ ว่าเวลาไม่มีคุณอ่ะมันทรมานมากเจียนตุยขนาดไหน เจ็บปวดถึงทรวงอก น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ เขาก็ต้องยอมรับอ่ะเวลาไม่มีคุณอ่ะ มันโคตรจะทรมานแสนทรมาน อีโก้ที่เขามีอยู่อ่ะกลืนกินเข้าไปจนอิ่ม จนมันล้นคอ ล้นคอหอยแล้วจ้ะ สุดท้ายเธอก็ต้องยอมรับ เมื่อไม่มีลูกศิษย์ฉัน มันทำมันทำให้เธอเจ็บปวดเจียนตุยมากมายขนาดนี้ เหมือนเขาเนี่ยจะต้องกลืนน้ำลายตัวเอง ว่าการไม่มีคุณมันทรมานมากมายขนาดไหน การที่ต้องทนเห็นคุณดูดีขึ้น มีใครหลายคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณ ระหว่างที่เขาไม่อยู่เนี่ย มันทรมานขนาดไหนเมื่อรับรู้เข้า คือเขาเนี่ย move on จากคุณไม่ได้ค่ะ ตรงนี้ที่เขาต้องยอมรับ แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้พ่ายแพ้ต่ออีโก้ของตัวเขาเองแล้ว เขาได้พ่ายแพ้ต่อคุณแล้ว เพราะเขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเหลือเกิน ช่วงเวลานี้ เขาต้องยอมรับอ่ะ ก็ลูกศิษย์ฉันสวย ก็คนมันสวย คนมันหล่อ มันหน้าตาดี มันมีออร่า ก็ต้องมีคนมาจีบ มาขายขนมจีบเยอะเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะ <laughs> หัวเราะแบบแม่มดใส่มัน คือต้องบอกเลยว่าอยากจะขยี้มากเลยอะ แต่กลัวลูกศิษย์แม่หมอ จะจะแบบว่าสงสารคุณอะ เออ ก็ ทำไงได้ ก็คนมัน เอ่อ มีอักขระรสในการใช้ชีวิตมากขึ้น มีสีสันในชีวิต มีออร่า มีเสน่ห์น้ำเมตตา มีแต่คนรักคนหลงคนมาตูม <laughs> ใครจะไปเหมือนเธอล่ะ กินอีโก้ อยู่แต่ในบ้าน ในซอก ในมุม อยู่แต่ในห้องมืด คือต้องบอกเลยว่าเขาทรมานอย่างแสนสาหัส ยิ่งเห็นคุณมีความสุข ยิ่งเห็น เอ่อ คุณดูดี เอ่อ แต่งตัวกล้าที่จะ เอ่อ พาตัวเองออกมาจาก คอมฟอร์ตโซน กล้าที่จะพาตัวเองออกมาจาก ห้องแคบห้องมืดนี้ เขาเสียดาย แล้วก็กอดทั้งสี่เหรียญไว้แน่น แล้วก็มีพลังงานส่งมาหาคุณว่า เธอจะต้องไม่เลิกรักฉัน เธอจะต้องหลงฉัน เธอจะต้องมีฉันคนเดียว เธอจะต้องฟุ้งซ่านเรื่องราวกับฉัน ยิ่งฉันเงียบหายไปจากเธอ เธอจะต้องอ้อนวอนฉันสิ ทำไมเธอไม่เป็นเหมือนที่ฉันคิด ทำไมเธอไม่มีเยื่อใยเหมือนที่ฉันคิดเลยน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะพลังงานฝั่งเขา คือพลังงานของของแห่งการอ้อนวอนต้องการ อะไรฉันอ่านไพ่อยู่หญิงอย่ามายุ่งฉัน เนี่ย มันคือพลังงานที่เขาแบบ ไม่คาดคิดเลยว่าแม่เสือสาวของฉัน เขาจะทิ้งฉันไป แบบไร้เยื่อใยขนาดนี้ <laughs> เออจะบ้าตายกับตัวเองแต่ละคลิป จริง เขาคือพลังงานกลับกัน เออแบบว่าไม่คาดคิดเลยว่าทำไมการจากไปของคุณมันช่างแสนทรมานขนาดนี้ เจ็บปวดรวดร้าวถึงทรวงอก อีโก้ที่เขามีอยู่ เขากินจนอิ่มเลย กินเท่าไหร่คุณก็ไม่เห็นค่า เขายิ่งเขาเงียบเขานิ่งเท่าไหร่คุณก็ดูเมินเขา คุณก็ไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาอะไรที่จะวิ่งตามให้เขากลับมาเลย อ่ะ ขอดูหน่อยพลังงานของคุณนะ สับไพ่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 ก่อน เวลาจะหมดแล้วอีกหนึ่งนาที อยากดูว่าทำไม เพราะอะไร ทำไมเขาถึงรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียดาย เสียเซลฟ์ เสียความเป็นตัวเองมากมายขนาดนี้ ทำไมเขาสูญเสียความเป็นมั่น ความมั่นใจของเขาไปหมดเลย อ่ะ ดูซิ เพราะอะไร คุณมีอะไรเหรอ คุณทำอะไรกับเขา ปัจจุบันนี้คุณมีอะไรเหรอ ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม เปิดไพ่สดๆเลยจ้ะ อุ๊ยอุ๊ย เธอ เขาบอกว่าเธอแซ่บ เธอโฟกัสงาน โอ้โห แล้วคุณหยิ่งใส่เขาอะ คุณสวยเลิศเชิดหยิ่ง ใส่เขาค่ะ ลิ้นพันเลย คุณมีออร่าพลังงานที่กลับมาสวยมามีความมั่นใจอะ อารมณ์เหมือนนางแบบแบบถือกระเป๋า เดิน walking เข้าใจไหม เดินแบบเลิศเชิด คอเชิดอะ หยิ่งใส่เขาอะ คุณมีการแบบปรับบุคลิกด้วยนะ สวยขึ้น หล่อขึ้น ดูดีขึ้น แล้วก็มีเอ่ออะไรที่มันแบบ เช่นเรื่องของการงาน หากว่าก่อนหน้านี้คุณทำงานเป็นลูกจ้าง ปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะทำงานอะไรที่มันเกี่ยวเป็นธุรกิจของตัวเอง คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ ที่ดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับเขาแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ แบบที่เขาแบบอึ้งอ่ะ เห็นแล้วอึ้ง ว้าย แล้วสวยมากค่ะ ราชินีพระจันทร์ชุดนี้คือสวย ผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรี มีอก มีการแต่งตัวที่สไตล์ที่เหมือนสาวแฟชั่น หน้าตาดีมีเสน่ห์มาก บางคนนะ ไปทำเสน่ห์นะเมตตา ไปลงหน้าหน้าทอง ไปทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเสน่ห์นะเมตตา คือตอนนี้คุณมีเสน่ห์มาก แล้วก็ปรับบุคลิกโดยการแต่งตัวให้มันดูดีขึ้น เซ็กซี่ขึ้น ดูแพงขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็น แต่ปัจจุบันนี้ โอ้โห ทั้งรูปร่างหน้าตา เสื้อผ้าหน้าผมจัดหนักจัดเต็มค่ะ จนคนคนนี้เสียดายมาก แล้วในความสวยความมีเสน่ห์ยังแถมไปด้วยความรวยค่ะ มหาสมบัติ เจ้าแห่งโภคทรัพย์ เออ เหมือนสายยานพญานาคเลยนะ เธอ เธอมีเสน่ห์ต่อเขามาก และเธอก็ดูรวยดูแพงมาก ตอนนี้เธอหยิ่งใส่เขา แบบว่าเขาไม่คาดคิดว่าเธอจะทำได้อะเธอหยิ่งเธอเมินเขามากเลย เขารับไม่ได้ เขาเครียดค่ะ ในสุดเขาก็ต้องยอมรับว่าการไม่มีคุณ มันแสนจะเจ็บปวดทรมานสาหัสขนาดไหน จึ้งมากเลยค่ะ เอาไปหนึ่งจุ๊บ หัวเราะใส่มันด้วย <laughs> ในสุดคุณก็คือผู้ชนะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตรงมากๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ บารมีพ่อยกแม่ยกของแม่หมอ เจ๊ป๋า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 แม่ยกแม่ยกนะคะ ทุกคนเลย เอฟ ซี ของแม่หมออย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน หากว่าทุกคนรู้สึกว่าชอบการทำนายทายทักการดูดวงของแม่หมอมากๆทุกคนสามารถเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะคะ please please เพราะว่าแม่หมอจะนำเงินนะคะ ไปสร้างปู่พญานาคในสำนักของแม่หมอ แม่หมออยากสร้างพญานาคแบบคู่รักในบ้านของแม่หมอเอง เพื่อเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาสักการะบูชาขอพรเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องธุรกิจ แล้วพญานาคเนี่ยเป็นนาคตัวแทนของโภคทรัพย์มหาร่ำรวย ใครขอพรพญานาคนะ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินนะคุณจะปังคุณจะเวอร์มากเพราะว่าลูกศิษย์แม่หมอทำบุญรอบที่ผ่านมาทุกคนถูกหวยพร้อมกันหมดเลย นี่คือปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งในสายยานพญานาคขอวันนี้ได้วันนี้ ไม่ใช่ขอวันนี้ได้ชาติหน้าแน่นอนขอการันตีค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเพราะเรากำลังสร้างพญานาคแบบคู่รักขึ้นมาทำให้เราสมหวังในความรัก แล้วทุกคนโอนเงินมาเท่าไหร่อย่าลืมทักไลน์หลังบ้าน มารับอ่าวอลเปเปอร์สายมูฟรีๆพร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆกับแม่หมอทางไลน์ได้เลยค่ะ